คนวันนี้มาห่อปอเปี๊ยะกันกับเจหลิง
เออ
เอาลงเฟซบุ๊ก
วันนี้นะครับ
ค่ะรีวิว
เราจะมา
ไม่ใช่รีวิวนะรีวิว
รีวิว
รีวิว
รีอุ้ยฝนจะตกหรือเปล่า
ไปไปวันนี้มาห่อปอเปี๊ยะกันเร็วๆมันนานด้วยนะห่อปอเปี๊ยะเนี่ย โอเคเดี๋ยวสับ นี้ถ่ายคลิปลงเฟซบุ๊กเลยนะครับ
อุ้ยห้ามเอาลงจริงๆนะ มันตลกนะไอคนนะ
เอา เอาลงเฟซเจหลิง
เคยเห็นลูกนกเขาเล็กไหม
ไหน
มันบินแข็งนะจับไม่ได้หรอก
มีจับมาเลี้ยงเหรอ
ไม่จับไม่ได้หรอกบิน
เพราะมันอาจจะยังไม่เปื่อยทีเท่าไหร่
นี่ขอใส่รองเท้าหมามานะขี้เกียจใส่ของตัวเอง
อืม
อุ้ย
มันไม่รู้ออกมาจาก เครื่องเอไหนมาเกาะเกาะเกาะที่จันทร์นั่นเหลือสองรางวัลแล้วนี่นี่บินลงมาข้างล่างนี่ตอนที่ไหน
อ๋อ ลูกนกเหรอลูกนกลูกนกเขาอะเหรอ
แม่ เออลูกนกเขา แม่มาเลี้ยงอาหาร
Go to หอพับเพียกัน
มา
นี่น้องไปกินฟักทองไข่อร่อยมาก
เออเดี๋ยวเขา
กินได้
มาทุกคนวันนี้มาห่อปะเปียะเป็นครั้งแรก มาห่อปะเปียะกัน มามาห่อปะเปียะ
เดี๋ยวล้างมือก่อน
Let's go to ห่อปะเปียะ
อ่าพัดลม
อย่าบอกเราว่าจานเดิมเดิม
อืม ต้องเอาแรงไปไหม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงเอาชามมาใส่ชามใส่น้ำมาด้วยเล็กๆ
อืม
โอเคเราก็เอาอะไร อะไรอะไรที่มันคุมปอเปี๊ยะเอามามาวาง
เนี่ย
อ่าแล้วก็หา
หา
อะไรมาใส่ปอเปี๊ยะที่ห่อเสร็จด้วยอันนี้คือเราสั่ง
อืม
หา
เราสั่งเจ๊หลิง
หา
เราสั่งได้เราสั่ง
เจ๊หลิงเอาน้ำมาจากไหน
ตำก๊อก
โอเคนะ
อ่าคนที่จะห่อ example ช้อน
เป็นกระดาษทิชชู่ไหม
ช้อนมาตักตรงนี้
น่ะ
นี่อ่ะ
ขอดู
เราใส่ตรงนี้นี่ไม่ได้ลองตรงนี้อ่ะไม่ได้ลองใส่เขียงตัวเองอ่ะ
โอเค อันนี้คือเขียงของมินิเองแล้วก็อันนี้
อันนี้เจ๊ ห่อเสร็จแล้ว
อ่า
เขียงของคนอื่น
อะไร
อ่ะแต่ว่ามีอีกมีอีกเขียงละ
อันนี้เอาอันนี้ออก
อ่าอันนี้เอาไว้ใส่
โอเค ทุกคนก็
อ่าเจลิงจะนั่งตรงไหน ช้อนมาตักไส้
มินิอยากนั่งใกล้ๆเจหลิงอ่ะ
อ่ะมินี่อยากนั่งใกล้ๆเจลิงอ่ะมา มาเดี๋ยวเดี๋ยว นะนี่แกะให้เดี๋ยวนะนี่แกะให้คนละแผ่นคนละแผ่นก่อน
โอเคแล้วก็เอาอันนี้มา
อ่ะ
ตอนนี้
เจหลิงนั่งตรงนู้นเหรอ
อ่ะไปเจลิงกับมินี่นั่งข้างในไป
อ่ะมาขอนั่งดูก่อน
ตอนนี้เราจะมารีวิว
ของเจหลิงนั่งไหน
อ่ะนั่งข้างในด้วยกันทั้งคู่เลยไป
ระวังอย่าโดนพัดลมเดี๋ยวมันแห้งมัน
อืม
แห้งเร็ว
แห้ง มันแห้งเร็ว
รอ
แข็ง
อ่ะอันนี้ให้ให้ให้มินิ
วิธีการห่อนะ
อ่ะวางวาง
อ่าดึงออกมามันจะมีด้านมัน
นี่มัน
ด้านมันกับด้านหยาบ
อ่ะ
เราจะเอาด้านมันอะวาง
นี่วางอย่างนี้
อืม
วางเป็นอย่างนี้อ่า
อ่ะไม่ได้ไม่ได้วางอย่างนั้นนะ
อ่ะตักใส่ให้มัน
อ่าปึ๊บ
อืมอ่ะ
เราก็จะตักไส้
นี่นี่ขอตักไส้ด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ใช่มันแฉะไปนิดนึง
วันนี้เราไปตักไส้ปอเปี๊ยะ
ใช่เราก็จะตักไส้ปอเปี๊ยะนะคะแล้วก็มาวาง
อ่า
โอเคแป๊บหนึ่งตอนนี้มัน
ตักให้ให้น้อง เอาเอาไส้เยอะหน่อยลองกินเอง
นี่อ่ะ
อ่าเรากินเองเราก็ต้องเอาไส้เยอะหน่อย
เรากินเองเอาไส้เยอะหน่อย
ได้เยอะหน่อยอันนี้ไงมินิดูดู
อ่า
อ่า
ที่ตัก
แต่แต่อย่าตักเยอะนะเดี๋ยวเวลามันทอดแล้วมันจะไม่กรอบ
เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวบอกว่ามันเข้ากันเกี่ยว
พอไหม
เอาวางไว้ตรงนี้วางไว้อ่า
เกี่ยวนะ
เอาขยับมาขยับมาแล้วก็ทำเป็นแบบนี้
เอาแล้วเอาเกี่ยวไปเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็เกี่ยว
ไว้ตรงกลางเหรอ
อ่า
ใช่ เข้ากันอยู่นะ
ให้กัน
ไม่ต้องเยอะมากอ่า
ได้ไหม
แค่นี้สองช้อนแค่นี้ก็พอ
อ่า
สองช้อนเยอะไป
พอไปนิดนึง
เอาออกอีกนิดนึงอ่าล้างมือแล้วยังล้างแล้วใช่ไหม อ่าแล้วมินี่ก็ทำแบบนี้ให้มันเป็นอ่า
อืม เอาไม่ตาไม่มาหรอกไม่ตา
มีตาบอกว่าห่อเสร็จเรียกด้วย
อ่าเสร็จแล้วก็ทำอย่างนี้นะ
นี่มาทำด้วย
ดันดันมาดันมาดันให้มันเข้ามาอยู่ตรงนี้ อ่า
เราจะมาทำด้วยอ่ะ
ดันดันดันมาอย่างนี้ใช่ไหมปุ๊บอ่าแล้วก็จับ
เตงโทรศัพท์เตงมาหน่อยดิ
หมุนเข้าไป
ไลน์บอกเขาหน่อยดิ
เนี่ยชาร์จแบตอยู่เนี่ย
หมุนอย่างเงี้ยหมุนทางเนี้ย
ฮะ
ให้แน่นๆนะ
ถามเขาดิว่ามันเย็นแป๊บเดียวแล้วมันเข้าแล้ว
หมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างงี้เข้าไปใช่เจ๊หญิงหมุนยังไง
เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไส้มัน ไส้มันรั่วแล้วมันขี้แตก อืม
หมุนหมุนอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า
แล้วก็เอาอันเนี้ยไว้อย่างงี้
อ่าหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย
นี่ ไว้ข้างล่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอามางี้ก่อน อันนี้ใช่ไหมปุ๊บ
จะได้ไหมเนี่ย
อ่าแล้วก็จับมาอย่างนี้
อืม
ให้มันดันเข้ามาอย่างเงี้ย
นี้ เข้ามาอย่างนี้
อ่าแล้วก็หมุน
เสร็จแล้วนุ้ย
อ่า
โอ้ยนี่สวยเลย
แล้วก็หมุน
อ่าพอหมุนเสร็จอ่าพับอย่างนี้เข้ามา พับงี้เข้ามาขวามือ
อันนี้ใครกินได้ไหม
อ่าแล้วก็ ซ้ายมือ
หนุ่มหน้า
ซ้าย
อืม
มันเย็น
อ่
อืม
แป๊บเดียวเดี๋ยวที่เสร็จ
าแล้วก็หมุน
อืม
หมุนแบบนี้
แล้วก็หมุน
อ่า
อืม
หมุนปุ๊บแล้วก็เอาน้ำแตะ
แล้วก็น้ำแต่
เออน้ำแตะ
น้ำแต่
อ่า
มันเหมือนอัน
มันก็จะเป็น
แล้วมันเหมือนอันนี้ใช่ไหมอันเนี้ยแล้วก็น้ำ
อ่า
เพราะว่าล้างแอร์ก็หายแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว แล้วเราก็จะวางอ่า
ไว้ตรงไหนแล้วก็แปะตรงไหน
แปะ
เอาเลย
แปะมาเลย อ
นี
เดี๋ยวได้มั
่
ืม
น
อ๋อมันเหมือนอะไรที่อะไรอะทองจดหมายแล้วก็ทาทาทา
เออ มันเหมือนจะซองจดหมาย
โอเคเอามาอ่ะ
อืม
ขออันต่อไปหน่อย
เออ
โอ้โหไม่ได้ทำเก่ง
ยังครับ
ใช
อันนี้มันหนึ่ง่แผ่นหรือสองแผ่นเนี่ยหรอมันหนึ่งถุงนะเนี่ย
เอาแผ่นหนึ่งอันนั้นมันติดกันสองแผ่น
ขอแผ่นหนึ่งครับอามา
แค่หนึ่งครับลูก
เออ
มินิมาทำปะปียะ
อ
เมื่อกี้
เออื
ม
นี่สอนแป๊บเดียวนะ
ไปตั้งห้านาทีเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ต้มฟักทองเดี๋ยวต้มฟักทอง
อันนี้ไม่แน่นเท่าไหร่
ต้มต้มต้มกะทิกินไม่ได้เลย
อ่า
ต้องแน่นถ้าแน่นแล้วมัน
เอาเอาเอามันข้างล่างนะใช่ไหม
ต้มกะทิหมู
อ่าเอามันเอามันอยู่ข้างล่าง
ใช่เอามันข้างล่าง
มันวะเนี่ยเอามัน
ทองต้ม
อ่ามันจะ
ข้างล่าง
กะทิ
มีด้านมันกับด้านไม่มัน
กินง่าย
เจ้าหญิงนี้จะรู้ได้ไงว่าไหนด้านมันไม่มันได้หลิง
นี่ไง
เวลาจับ
ล้างให้ไง
อ่า เวลาจับปุ๊บ อันเนี้ย
จับลองดูอันไหนมันเรียบเรียบอันนั้นเขาเรียกว่าด้านมัน
อ่า ด้านมัน
อันไหนมันหยาบหยาบมืออันนั้นเขาเรียกว่าด้านด้าน
นี่ ทำเป็นอย่างนี้นะ
เนี่ยตรงนี้เรียบเรียบเนี่ย
ใช่
นี่อ่ะเอาไว้อย่างนี้
อ่าทำเป็นแฉกใช่
โอเค ทุกคนทำอย่างนี้นะทำเป็นอะไรลูกอะไรไดมอนด์
นั่นแหละ อ่า
อ่า
สี่สามเหลี่ยม
แล้วเราก็จะตัก